สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์นะครับ ก็อาทิตย์นี้นะครับเป็นอาทิตย์ที่ เซ็ตเนี่ยนะครับมีการขยับตัวขึ้นนะครับ ขยับตัวขึ้นก็คือ มาจากข่าวเมื่อวานนะครับ เมื่อวานซึ่ง มีข่าวนะครับว่าทางอเมริกาเนี่ยมีการทดสอบวัคซีนโคโรนาไวรัสในคน แล้วสำเร็จด้วยดีนะครับ พอตลาดเริ่มรับรู้สิ่งนี้นะครับ ก็เลยขึ้นนะครับ ดาวโจนส์พาขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แล้วก็เซ็ตนะครับก็เลยขยับขึ้นมาด้วยนะครับ จากการที่ ตัวโควิดเนี่ยมันน่าจะจบได้สักทีนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับ ใน หลายๆนะครับใน หลายๆประเทศเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัว แต่ละประเทศเนี่ยนะครับเริ่ม เริ่มมีการ ชะลอตัวของการระบาดเข้าเข้าไปแล้วนะครับ อย่างตัว ยู เอส เนี่ย เราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นว่ามันก็ไม่ได้ทำ new high ใหม่มา มาเป็นเป็นเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่พีคสุดตรงนี้ก็คือทำ ทำยอดนะครับที่ โลขึ้นเรื่อยๆนะครับ รัสเซียนะครับ รัสเซียซึ่ง เป็นผู้นำซึ่งพีคมาก่อนนะครับ ในเดือนที่แล้วตอนนี้ก็เริ่ม คุมได้นะครับ เริ่มมีการชะลอตัวนะครับ แต่คนที่ แต่ก็มีหลายประเทศนะครับ ซึ่งเริ่มมานะครับ อย่างเนี้ยบราซิลนะครับ สเปนนะครับ ก็เป็นฝั่งอเมริกาใต้นะครับ ที่กำลังระบาดอยู่นะครับ แต่ก็มีหลายประเทศที่ เริ่มชะลอตัวแล้วนะครับ อย่างอิตาลี วันนี้ก็มีข่าวแล้วนะครับว่าอิตาลีเนี่ยนะครับจะ เริ่มกลับมาเปิดเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ก็เป็นข่าวดีเนาะนะครับว่าการระบาดเนี่ยมันเริ่มชะลอตัวลงนะครับ เริ่มชะลอตัวลง แล้วก็แถมมีวัคซีนขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ ถึงไม่มีนะครับ แต่ สูตรการรักษานะครับ อย่างเมืองไทยเนี่ยนะครับ มาแป๊บเดียวนะครับ ก็รักษาได้กันหมดเลยทีเดียวนะครับ ก็อาจจะมอง มองในแง่ดีว่า ไม่เกินสิ้นปีนี้นะครับ ก็น่า น่าจะจบนะครับ ก็น่าจะจบ แล้วก็มันก็จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นนะครับ เหมือนไข้เลือดออกนะครับ มากันทุกปีนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ชินฮะ เดี๋ยวก็ชิน โอเค ทีนี้นะครับ มันก็เลยมีปัญหานะครับ ทำให้กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ย ใช้คำว่ากอดคอขาดทุนเซ่นโควิดกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นข่าวนะครับของตัว efin เราก็เข้าไปดูกันได้นะครับ โอเค แต่มันมีอะไรแปลกๆนะครับ มันมีอะไรแปลกๆ อ่านี้อย่างตัวมิ้นนะฮะ มิ้น เนี่ยครับ ขาดทุนจน อ่า ต้องเรียกว่า ต้อง ต้องมีการเพิ่มทุนนะฮะ เอราวัณนะครับ ก็ต้องมีการเพิ่มทุนกันเหมือนกันนะครับ แต่พอมีข่าวแบบนี้ เฮ้ย หุ้นวิ่งฮะ <laughs> โอ้ย นะครับ ก็ถือว่ามีอะไรที่มันแปลกๆดีนะครับ ประเทศไทยนะฮะ โอเค เหมือนนี่ครับ อันนี้ก็แปลกครับ การบินไทย โอเค นะครับ เหมือนคนนะครับ เลือกที่จะลืมนะครับ ลืมไปว่า ยังมีโควิดอยู่นะนะครับ <laughs> โอเค นะครับ อ่ะ เอาว่า เอาว่าแต่ละคนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการคลายกังวลกันเข้าไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมีการเข้ามาซื้อกันนะครับ โอเค แล้วก็กลุ่มที่ค่อนข้างแรงในช่วงนี้นะครับ ก็อย่างกลุ่มพวกพลังงานนะครับ นี่สำรวจนะครับ สำรวจก็มานะครับ เริ่ม เริ่มขยับขึ้นมานะครับ ตัวท็อปนะฮะ ก็เริ่มมีการขยับขึ้นมา อ่า นี่คือกลุ่มที่แรงนะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มพวกโรงแรมนะฮะ จะเห็นว่าแรงเหมือนกัน แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันมีการอ่อนตัวนะครับ มากกว่าไอ้พวกเมื่อกี้นะครับ เซ็นเทลนะครับ นี่ เซ็นเทล นะครับ เซ็นเทลก็อ่อนไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันอ่อนมานานแล้วนะฮะ <laughs> ถ้าดูกราฟเนี่ย มันเป็นขาลงมาตั้งแต่ก่อนที่เซ็ตจะเป็นขาลงด้วยนะครับ เพราะว่า เซ็นเทลก็คือเน้นเรื่องของการซ่อมนะครับ แล้วก็ปรับปรุงโรงแรมพอดีนะครับ พอดีกับช่วงขาลงของเศรษฐกิจพอดีนะครับ โอเค ทีนี้มาเข้าเรื่องของวันนี้กันนะครับ ก็คือส่องงบนะครับ กลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมนะครับ ว่าจะรอดไม่รอดยังไงนะครับ ก็ตัวหลักนะครับที่เป็นโรงแรมนะครับ แล้วก็มีวอลลุ่มนะครับ ให้ให้เราเล่นกันได้ ก็คือจะเป็น มิ้นท์ เซ็นเทล เอราวัณ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นๆนะครับ อย่างตัวโรงแรมแมนดารินนะครับ หรือว่า แอล อาร์ เอช นะครับ อันนี้เป็นหุ้นที่ได้แต่มองนะครับ เพราะว่าไม่มีวอลลุ่มให้ซื้อนะครับ โอเค แล้วก็วันนี้เราจะมาเน้นตัวนี้หลักๆกันว่าจะรอดไม่รอดนะครับ เขาก็มีสรุปมาให้ฮะ นี่ เขียนว่ากำไรนะครับ มิ้นหนักสุดครับ มิ้นหนักสุดก็คือ อ่า มีเรื่องของการขาดทุนนะครับ ขาดทุนมา สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Grand Asset นะครับ ก็มี โรงแรมอยู่ตรงแยกอโศกนะครับ ก็ ขาดทุนหนักเลยนะครับ นัก นักท่องเที่ยวหาย เอราวัณนะครับ เอราวัณก็หายไปเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาว่าพลิกจากกำไรมาเป็นขาดทุนกันหมดเลยทีเดียวนะครับ ส่วนวิลันดาเนี่ยนะครับ จะเป็น น่าจะมีการขายคอนโดเข้ามานะครับ มันก็เลยทำให้ ตัว กำไรเนี่ยนะครับเป็นบวกอยู่ได้นะครับ เอ ดับเบิลยู ซี ก็ถือว่าแกร่งนะนะครับ ก็คือยังพอพอเหลือกำไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตัวหลักๆมันจะเป็นยังไงกันบ้าง เอาตัวที่หนักที่สุดก่อนนะครับ อย่างตัวมิ้นนะครับ มิ้น มิ้นเนี่ยนะครับ เปิดงบมาเนี่ยต้องเรียกว่า ขาดทุนนะฮะ ขาดทุนไป อันนี้ไตรมาสหนึ่งหกสามอ่ะ ขาดทุนไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท จริงๆเนี่ยนะนะครับ มันขาดทุนหนักกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่ามันมีตัว อัตกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน เข้ามาด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ มิ้นเนี่ย ขาดทุนน้อยกว่าที่คาดนะครับ ขาดทุนน้อยกว่าที่คาด ซึ่งไมเนอร์เนี่ย เขาก็อุตส่าห์แบบ กระจายนะครับ กระจายธุรกิจไปยังทั่วโลกนะครับ แล้วก็ร้านอาหารก็มีหลายแบรนด์นะครับ ยังไม่พอนะครับ ไปยังต่างประเทศด้วยนะครับ ก็ยัง ก็ยังโดนนะครับ ก็ยังโดน ก็ต้องเรียกว่า same store sale เนี่ย ก็หายไปเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ จำนวนห้องห้องพักนะครับจำนวนห้องพักนี่ก็ บังเอิญมีการลงทุนเพิ่ม ใช้คำว่า ซวยจริงๆนะครับ แล้วก็มาเจอโควิดนะครับ อัตราเข้าพักอะไรพวกนี้ก็ ลดลงไปเยอะนะครับ ลดลงไปเยอะ โอเค นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของผลการดำเนินงานของโรงแรมนะครับ ก็โดนกันกระจุยกระจายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่มันเป็นสรุปงบง่ายๆกันเลยดีกว่านะครับ ฟึบนะครับ ก็เนี่ยฮะ ก็จากกำไรปีละ ห้าพัน ล้านนะครับ หมื่นล้านอันนี้มี กำไรจาก การขายทรัพย์สินนะครับ พ่วงเข้าไปด้วย ถ้าหักออกก็โตไม่เท่าไหร่นะ ปีนี้ก็น่าจะ เละนะครับ หลายๆโบรกเนี่ยคาดการณ์กันว่ามินน่าจะขาดทุนเกือบ หกเจ็ด พันล้านนะครับปีนี้ แล้วก็ความเหนื่อยนะฮะ ความเหนื่อยก็คือ พอรายได้มันเพิ่มถูกไหมเอ้ยรายได้ลดลงนะครับ แต่ว่าต้นทุนขายเนี่ยมันลงน้อยกว่านะครับ นี่ครับยอดขายลง ยี่สิบเอ็ด นะครับ รายจ่ายลงแค่เก้า เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยนะครับ ซึ่ง กำไรเนี่ยมันจะลดลงไปเยอะนะครับ จะ บวกนะครับกลายเป็นลบกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วมีเจอเรื่องนี้อีกนะครับ เราเห็นตัว หนี้สินนะครับ หนี้สินที่มันเพิ่มขึ้นจากแสนสามขึ้นมาสองแสนนะครับ อันนี้เกิดจากตัวหนี้ที่เป็น ตัวตัวที่เช่าอะฮะ เขาก็บันทึกออกมาเป็นภาระผูกพันด้วยนะครับ ก็ทำให้ตัว ดี อี ถ้าคิดจากหนี้รวมเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าคิดจากหนี้ที่มีดอกเบี้ยก็จะไม่เพิ่มเท่าไหร่นะครับ ลองดูซิว่าเขาบันทึกหนี้ก้อนเนี้ยนะครับ ไว้ใน รายการอะไรนะครับ โอเค ฝั่งหนี้สินนะครับ หนี้สิน ตึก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 อ่ะ หนี้สินตามสัญญาเช่าการเงินนะครับ โอเค เนี่ยนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคนคิดแบบ ดี อี จริงๆนะครับ ไอ้หนี้ตามสัญญาเช่าการเงินเนี่ย เราจะไม่เอามาคิดนะครับ ไม่เอามาคิด เพราะว่า มันไม่ได้มาจากการตัดสินใจจัดหาเงินทุนของเรานะครับ โอเค เราก็จะคิดแค่ทั้งหมดแหละ ยกเว้นหนี้หนี้ก้อนเนี่ยนะครับ กับ หนี้ตัวนี้นะครับ หมื่นสองพัน นะครับ ที่ต้องจ่ายปีนี้ โอเค มันก็จะทำให้ตัว หนี้ที่มี เพราะว่าจริงๆเวลาเราวิเคราะห์หนี้ฮะ เปรียบเทียบกันว่าใครหนี้มากหนี้น้อยกว่ากันก็คือ จะดูที่หนี้ที่มีดอกเบี้ยเป็นหลักนะครับ อันนี้บังเอิญมันมาจากตัวดอกเบี้ย เอ้ย มันมาจาก การเช่านะครับ มาตรฐานทางบัญชี นะครับ โอเค แต่มันก็ข้อดีนะครับ ข้อดีคือทำให้เราเนี่ยวิเคราะห์ได้อย่างระมัดระวังนะครับ ตัวที่สองนะครับ มาดูเอราวัณกันบ้างนะครับ สภาพพวกนี้จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ หนี้นะครับ หนี้ก็จะพุ่งแบบ อยู่ดีๆมันก็พุ่งเลย <laughs> เพราะว่าเขาเอาค่าเช่าเนี่ย เอามาเป็นตัว หนี้สินเอามาเป็นสินทรัพย์ด้วยนะครับ แล้วก็รายได้ก็ลดลงตามระเบียบนะครับเนี่ยจากนี่ high season นะนะครับ จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลงมา หนึ่งพันสองร้อย กำไรนะครับ ก็เลย ต้องเรียกว่าลดลงนะครับ กำไรก็ลดลงกลายเป็นติดลบเลยทีเดียวนะครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ยนะครับ แค่ไตรมาสหนึ่งก็คือประมาณครึ่งหนึ่งของ จะทั้งปีอยู่แหละนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดช่วง high season ยังลบขนาดนี้ ช่วง low season ก็คือไม่ต้องพูดถึง ใช้คำว่า ชีวิต เลวร้ายแน่นอน ความเสี่ยงของเอราวัณนะครับ อีกช็อตหนึ่งก็คือ กระแสเงินสดดำเนินงานติดลบ แปลว่าอะไรฮะ แปลว่า มันไม่มีเงินหมุนแล้วฮะ เพราะนั้น ตัวเอราวัณนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความเสี่ยงเรื่องของ การเพิ่มทุนเหมือนกันนะฮะ แต่ว่า ผมว่ามันก็ไม่น่าจะ อะไรมากนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้ขยายธุรกิจหนักๆ เหมือนเหมือนตัวมิ้นท์นะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ CENTEL CENTEL ดูซิว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ CENTEL เนี่ยใช้คำว่าหนักนะครับ หนักกว่าเพื่อน เหตุผลเพราะว่า เขาปิดซ่อมโรงแรมนะครับมาตั้งนาน คือ ไม่ว่าปีนี้จะมีโควิดหรือไม่มีเขาก็ขาดทุนอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าโรงแรมปิดซ่อม เป็นโรงแรมใหญ่ด้วยนะครับ ตัว เซ็นทรัลตรง เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ โรงแรมโรงแรมตรงนั้นนะครับ แล้วก็ที่สมุยนะครับ ที่ใหญ่ๆก็ ปิดกันไปนะฮะ ก็สภาพเดียวกันก็คือพอยอดขาย drop นะครับกำไรก็ drop ลงไปด้วยนะครับ แต่ ยังมี ความเด่นอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือกระแสเงินสดดำเนินงานเนี่ยยังเป็นบวกนะครับ ส่วนที่ลงทุนเนี่ยก็คือ เป็นการซ่อมนะครับ ซ่อมซ่อมไปตามแผน ทีนี้มา เอ ดับเบิลยู ซี บ้างนะครับ เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยนะ ความ ใช้ได้นะฮะความใช้ได้ก็คือยัง ยังมีกำไรอยู่นะครับ เออ เก่งเนาะนะครับ แล้วก็มีกระแสสดดำเนินงานด้วยนะครับ แต่ว่าเรื่องของการลงทุนก็อัดเข้าไปนะครับ ไตรมาสเดียว สองหมื่น กว่าล้านนะครับ ถือว่าค่อนข้าง เยอะกันเลยทีเดียว แล้วพอ เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ย เดี๋ยวพอโรงแรมช็อตนี้เนี่ย มันเริ่มเปิด นะครับ มันก็จะขาดทุนอีก เพราะว่าค่าเสื่อมมันจะเยอะมากนะ ก็ หลังจากเปิดแล้วก็นับไปอีก หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ ก็หนักนะครับ หนัก โอเค พี อี นะครับ ตอนนี้ก็ร้อยกว่า คือ ซื้อวันนี้คือต้องหวัง growth จริงๆนะครับ เอส เอช อาร์ นี่ เอส เอช อาร์ มีกำไรฮะ สองร้อย กว่าล้าน เดี๋ยวมาดูกันว่ามาจากอะไรนะครับ แต่ดูกำไรไม่น่าจะเป็นเงินสด เพราะว่า เงินสดดำเนินงานมันน้อยกว่า กำไรนะฮะ แล้วก็มาเปิดตรงงบกระแสเงินสดดูว่า มีกำไรพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับ จะเห็นว่า เอส เอช อาร์ เนี่ย มีกำไรนะครับ เครื่องหมายลบให้อ่านตรงนี้นะครับ ก็คือกำไรจากการขายเงินลงทุนในบริษัทย่อยนั่นเองนะครับ สามร้อย กว่าล้าน เพราะนั้นเราควรที่จะตัดมันออกฮะ กำไรมี สองร้อย ตัดตรงนี้ไป สามร้อย ก็ขาดทุนฮะ แล้วก็ช็อตนี้ใหญ่ๆนะครับ ลบ เก้าสิบหก ก็คือ อ่านในวงเล็บ กำไรจากการขายสินทรัพย์อื่น แสดงว่า สองช็อตเนี้ยนะฮะ รวมกันก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าล้าน เน็ตออกมาก็ยังขาดทุนนะฮะ เอส เอช อาร์ เนี่ย ปีนี้นะครับ เป็นการเปิดนะครับ เปิดตัว โรงแรมใหม่ เปิดที่มาลดีฟ แล้วก็มาลดีฟก็ถูกปิดเกาะพอดี ความซวยบังเกิดนะครับ ก็ ไม่มีรายได้กันไป แล้วก็ช่วงแรกของการเปิดโรงแรมก็จะขาดทุนอยู่แล้วนะฮะ โอเค ดูแล้วเหนื่อยแทนนะฮะ เหนื่อยแทนก็ถ้าไปอ่านคำอธิบายมิ้นเนี่ยเขาก็บอกว่า พยายามลดรายจ่ายนะครับ รายได้ไม่รู้จะเพิ่มยังไงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโรงแรมมันถูกปิด ก็ดอกเบี้ยนะครับ ก็พยายามยืดไปนะฮะ แล้วก็เรื่องของตัวไอ้รายรายจ่ายต่างๆนะครับ พนักงานถ้าเป็นอะไรที่เป็น outsource ก็มีการเลิกจ้างนะฮะ แล้วก็ถ้าพนักงานระดับสูงหน่อยนะครับ ก็อาจจะจ่ายเงินเดือนครึ่งเดียวนะฮะ ก็ต้องเรียกว่ารัดเข็มขัดเต็มที่นะครับสำหรับมิ้นท์ แล้วก็เป็นบริษัทแรกด้วยนะครับ ซึ่งมีการเพิ่มทุนนะฮะทีนี้หลายคนก็สงสัยเนาะนะครับว่าเวลาเพิ่มทุนเนี่ยมันกระทบอะไรบ้างนะครับ เขาเรียกว่าเราต้องมีการคำนวณ dilution effect นะฮะ หลายคนก็ไม่รู้จะคำนวณยังไงนะครับ แต่ว่าตัวเซตเนี่ยเขาบังคับเลยครับว่าต้องทำให้นะฟืบการเพิ่มทุนนะครับก็อัตราส่วนตัวนี้นะครับ หกจุดสี่ห้า หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นใหม่ ส่วนราคาเสนอขายเนี่ยจะใช้ราคา สิบสี่ วัน ซึ่งไม่รู้เฉลี่ยวันไหนเหมือนกัน แต่ก็มีการประมาณการนะครับ นี่ ก่อนหน้ามีการกำหนดเสนอขายนะครับ ราคาตลาดแล้วก็หักส่วนลดประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ก็ยังไม่ประกาศ แล้วเราก็เลื่อนลงมาฮะ มีแจกวอลด้วย อ่ะ นี่ ฟึบ มันจะมี dilution นะครับ ก็คือตัว control dilution ความหมายของ control dilution ก็คือถ้ามีการเพิ่มทุนมานะครับ แล้วเราไม่ได้ใส่เงิน การสัดส่วนการโหวตของเราอะฮะ จะลดลงไปเหลือเท่าไหร่นะฮะ ก็สูตรก็คืออย่างนี้นะครับ สูตรก็คืออย่างนี้ นี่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  คิว เอ หารด้วย คิว เอ บวก คิว อาร์ นะครับ ก็คือหุ้น หนึ่ง ลบหุ้นใหม่นะครับ หารด้วยหุ้นหุ้นใหม่บวกหุ้นเก่านะครับ เขาก็จะยกมาให้ก็ร้อยละสิบสามนะครับ ถ้าเราอยู่เฉยๆนะครับ สัดส่วนการถือหุ้นก็จะหายไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันต่อมาซึ่งคนสนใจมากกว่านะครับ ก็คือเขาเรียกว่าตัว price dilution ตัวนี้มันจะเป็นตัวคำนวณนะครับ คำนวณว่าก่อนไม่ใช่วันที่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ อาร์ เนี่ย ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ตกจากวันสุดท้ายเท่าไหร่ ตัวแปรที่ต้องใช้นะครับ ก็คือราคาวันก่อนนะครับ ราคาวัน เอ้ย ราคาเพิ่มทุนนะครับ แล้วก็ราคาวันก่อนขึ้นเครื่องหมายนะครับ แล้วก็สัดส่วนหุ้นเดิมกับหุ้นใหม่นั่นเองนะฮะ อ๋อ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราไปดูสูตรเนี่ย มันก็คือการหาค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนั่นเองนะฮะว่ามันเป็นเท่าไหร่นะครับ พอได้ราคาจากณวัน เอ็กซ์ อาร์ มาแล้วก็ดูว่าไอ้ราคาวัน เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยนะครับมันลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับของทั้งหมด สมมติฐานสำคัญคือตรงนี้ฮะ อ่าอันนี้เขาใช้ราคาถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะครับ ของ เจ็ด วันทำการก่อนวันประชุมคณะกรรมการนะครับ ก็จะอยู่ที่ ในวันที่ สิบแปด พฤษภานะครับ ก็คือเมื่อ เมื่อวานวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ เฉลี่ยถ่วงน้ำหนักอยู่ที่ สิบแปดจุดเก้าเจ็ด นะครับ แต่ว่าราคาเสนอขายเนี่ยนะครับ เห็นเขาเขียนในเมื่อกี้ว่าจะลดจาก ไอ้ราคาเนี้ยนะครับลงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็น สิบสี่จุดหก อ่าแล้วเขาก็จะมาถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักกันนะครับ ถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักกัน นะฮะ โอเค ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะฮะ โอเค แล้วก็ อันนี้เขา assume นะครับ assume ใน วัน เอ็กซ์ อาร์ นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะ ก็ มันก็จะลดลงมานะครับ คำนวณออกมาได้ราคาคือ สิบแปดจุดสามเก้า นะครับ กระทบ กับตัว ราคาก็คือประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะฮะ อันนี้เป็นผลกระทบต่อกำไรนะครับกำไรต่อหุ้นว่ามันจะทำให้กำไรลดลงไปเท่าไหร่ จริงๆ ค่ามันก็จะออกมาใกล้เคียงกับตัว control dilution นั่นเองนะครับ โอเค ก็ จำสูตรจำสูตรไปใช้ฮะนะครับ แล้วก็เวลาไปเจอหุ้น หุ้นตัวต่อไปนะครับ เราก็จะสามารถคำนวณเองก็ได้นะครับคำนวณเองได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตัว control dilution price dilution มันก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ อยากรู้ว่าได้เงินเข้ามาเท่าไหร่ก็คือเอา ของใหม่เข้ามานะครับ เจ็ด หก สี่สิบสอง นะครับ น่าจะได้สัก สี่พัน ห้าพัน ล้านประมาณนี้ นะครับ บาทนะครับ ไม่ใช่สิ เออ เจ็ด เดี๋ยวนะ ราคาที่ก็ประมาณการน่าจะสัก สิบห้า บาทนะฮะ เพิ่มทุนรอบนี้น่าจะได้มาเกือบ เกือบหมื่นล้านนะฮะ ก็เอา เจ็ด เจ็ดร้อย ล้านเนี่ยนะครับ คูณ สิบห้า เข้าไป เราก็จะพอรู้แล้วล่ะนะครับว่า มันจะได้เงินมาประมาณเท่าไหร่นะครับ น่าจะพอไปอีก ปีนี้นะครับ แล้วก็ ปีหน้า ถึงสักกลางๆปีน่า น่าจะรอด <laughs> นะครับ ถ้ารอดมานะครับ ราคานี้ถือว่า พี อี ไม่แพงนะครับ โอเคนะครับ ตัวมิ้นนะฮะ ถ้าถ้านะ กำไรกลับไปเป็นปกติได้นะครับ โอเค งบการเงินผลประกอบการ นะครับ อ่าหรือคิดง่ายๆก็ได้ฮะ ดูดูตัวมิ้นนะฮะ ถ้าปกติเนี่ยกำไรประมาณสัก ห้าพัน ล้านนะครับ ก็เอา เจ็ด ตอนนี้ เจ็ดเจ็ด ตั้งนะครับ หารด้วย ห้าพัน ดูว่า พี อี จะประมาณสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือไอ้ที่ซื้อมาเนี่ยมันไม่มีการเติบโตเลยนะครับ วันนี้มิ้นเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเพราะว่าประเด็นเขาเยอะนะฮะ นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้า เท่า ก็ถือว่าไม่ได้แพงมาก ถ้าเกิด กำไรมัน มากกว่า ห้าพัน ขึ้นไปอีกนะครับ เป็นสัก เจ็ดพัน แปดพัน เงี้ย ก็ประมาณ เก้า เท่านะครับ อะไรประมาณนี้ อันนี้คือสำหรับการประเมินมูลค่านะครับ ว่า ราคาเนี้ยเราควรที่จะซื้อหรือว่าไม่ซื้อก็เอา market cap นะครับ แล้วก็คูณด้วยประมาณกำไรที่เราประมาณการนะครับ ลองดูว่า ถ้ามันกลับไปปกติ หุ้นตัวนี้จะ พี อี เท่าไหร่ ถ้าเกิดรู้สึกว่า พี อี อยู่ในระดับที่ เอ๊ะมันรับได้นะครับ เราก็ ซื้อก็ได้นะครับ อยากรู้ว่าเป็นราคาเท่าไหร่ก็ เทียบหยัดแต่อย่างเอานะ ว่าเนี่ยราคาปิดนะครับ สิบหก บาท พี อี เก้า เท่าในอีก สอง ปี เราก็เทียบหยัดแต่อย่างเอาว่าถ้า พี อี สิบ เท่า ราคาจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับ โดยสรุปแล้วก็คือ วันนี้นะครับเราได้ เห็นภาพนะครับว่า ในของตัวเซตเนี่ย เริ่มมีการคลายกังวลนะครับ แล้วก็เบรกตัวนัยยะสำคัญขึ้นมาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะไปเจอแนวต้านใหญ่ก็คือ สองร้อย วันนะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อย ก็หวังว่าจะ ไปได้นะครับ มาดูในวีคในมันบ้างนะฮะ ในมันก็เริ่มมีการขึ้นต่อนะครับ ถ้าเป็นเส้น ยี่สิบ มันก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆนะฮะ มาดูรายสัปดาห์บ้างนะฮะ รายสัปดาห์ก็เริ่มเข้าใกล้แนวต้านแหละนะครับ ยี่สิบ สัปดาห์ ก็จะอยู่ที่ พัน พันสามสี่ห้านะฮะ แล้วก็วันนี้เราก็พามาชมนะครับ ตัวหุ้นโรงแรม เดี๋ยวก็มาดูกันว่า เขาจะรอดไม่รอดยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ